สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี ที่หกแล้วในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่บัญญัติไตรยางศ์นะคะเด็กๆ และหัวข้อที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือลักษณะโจทย์ปัญหาที่สามารถใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบนะคะเด็กๆจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำอ้อยมีคลิปวิดีโอนะคะจากโปรเจกต์สิบสี่ของสสวทนะคะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะแล้วก็อยากจะให้เด็กๆนะคะตั้งใจเรียนนะคะเพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดแล้วก็ต่อยอดในการเรียนในหัวข้ออื่นๆหรือในระดับที่สูงขึ้นนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆไปเรียนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูเพื่อเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า บทที่ สี่ บัญญัติไตรยางศ์นะคะ นักเรียนคะ การเรียนรู้ของเราในครั้งนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้ลักษณะของโจทย์ปัญหาที่สามารถใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบนะคะ เมื่อนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ในครั้งนี้แล้ว คุณครูมั่นใจว่านักเรียนจะสามารถบอกคุณครูได้ บอกทุกคนได้ และสามารถที่จะเลือกได้ว่าโจทย์ปัญหาในลักษณะใดที่สามารถใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบได้นะคะ นักเรียนทุกคนคะ เรามาทบทวนความสัมพันธ์ของการคูณและการหารด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่ง ยี่สิบ หารด้วยสี่ นักเรียนสามารถเขียนแสดงในรูปการคูณได้อย่างไรคะ เรามาดูไปพร้อมๆกับขุนกันนะคะ ยี่สิบ หารด้วยสี่ ตัวตั้งคือ ยี่สิบ ตัวหารคือ สี่ เราเขียนแสดงในรูปการคูณได้เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร นั่นคือ ยี่สิบ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ นักเรียนสามารถนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ นำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนเขียนแสดงได้เป็นอย่างไรคะ ยี่สิบ คูณหนึ่งส่วนสี่ ยี่สิบ คูณหนึ่งผลคูณเท่ากับ ยี่สิบ ส่วนคือ สี่ นักเรียนสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ในข้อที่หนึ่งได้แล้วนะคะ นั่นคือ ยี่สิบ หารด้วยสี่ สามารถเขียนแสดงเป็นเศษ ยี่สิบ ส่วนสี่ นั่นเองค่ะ ในข้อที่สองนักเรียนมาช่วยออมสินคิดไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ คือ เจ็ดสิบสอง หารด้วยสาม เขียนแสดงในรูปการคูณและเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร ตัวตั้งเราคือ เจ็ดสิบสอง ตัวหารเราคือ สาม เขียนแสดงเป็น เจ็ดสิบสอง คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับ เจ็ดสิบสอง คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม เท่ากับเศษเจ็ดสิบสองส่วนสามนะคะ อีกสักหนึ่งข้อพร้อมใบบัวกันนะคะ คือ แปดสิบสี่ หารด้วยเจ็ด นักเรียนคะ เขียนแสดงในรูปการคูณก่อนได้อย่างไรคะ ตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร เท่ากับ แปดสิบสี่ คูณด้วย เศษหนึ่งส่วนเจ็ด เท่ากับ แปดสิบสี่ คูณด้วยหนึ่งส่วนเจ็ด เท่ากับเศษ แปดสิบสี่ ส่วนเจ็ด นะคะ นักเรียนสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารเรียบร้อย เราไปเริ่มพิจารณาและหรือเรียนรู้ลักษณะโจทย์ปัญหาที่สามารถใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบต่อกันเลยนะคะ ลักษณะของโจทย์ปัญหาที่นักเรียนสามารถใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ร้านค้าขายไข่ไก่สี่ฟอง ราคา ยี่สิบบาท ต้นกล้าต้องการซื้อไข่ไก่ สิบห้า ฟอง ต้องจ่ายเงินเท่าใด นักเรียนคะ โจทย์ปัญหานี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองสิ่ง คือสิ่งใดคะ จำนวนไข่ไก่และเงินนั่นเองนะคะ โจทย์กำหนดปริมาณของสิ่งสองสิ่งให้อย่างไร จำนวนไข่ไก่กำหนดให้อย่างไรคะ ไข่ไก่สี่ฟอง ไข่ไก่สิบห้าฟอง ไข่ไก่สี่ฟอง สัมพันธ์กับจำนวนเงินคือ ยี่สิบบาท ส่วนไข่ไก่สิบห้าฟอง เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนช่วยตอบคำถามคุณครูไปพร้อมๆกับต้นกล้าด้วยนะคะ ร้านค้าขายไข่ไก่สี่ฟอง ราคาเท่าใดคะ
ยี่สิบบาทครับ
ถ้าร้านค้าขายไข่ไก่หนึ่งฟองจะมีราคาเท่าใดคะ
เศษยี่สิบส่วนสี่บาทครับ
อีกหนึ่งคำถามนะคะ ต้นกล้าซื้อไข่ไก่สิบห้าฟอง ต้องจ่ายเงินเท่าใดคะ
สิบห้าคูณด้วยเศษยี่สิบส่วนสี่บาทครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต้นกล้าและนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยต้นกล้าตอบคำถาม หากนักเรียนสามารถตอบคำถามคุณครูพร้อมต้นกล้าทั้งสามข้อเรียบร้อย เราไปดูการเขียนแสดงวิธีคิดเพื่อหาคำตอบในข้อนี้พร้อมต้นกล้ากันนะคะ นักเรียนคะ เรามาเขียนแสดงวิธีคิดนะคะ ไข่ไก่สี่ฟองราคา ยี่สิบ บาท ถ้าไข่ไก่หนึ่งฟอง จะมีราคาเศษ ยี่สิบ ส่วน สี่ บาท ถ้าไข่ไก่ สิบห้า ฟอง จะมีราคา สิบห้า คูณเศษ ยี่สิบ ส่วน สี่ ผลคูณเท่ากับเท่าใดคะ เจ็ดสิบห้า บาท ดังนั้นต้นกล้าซื้อไข่ไก่ สิบห้า ฟอง ต้องจ่ายเงิน เจ็ดสิบห้า บาท นี่คือการเขียนแสดงวิธีคิดเรียบร้อยนะคะ ได้คำตอบเรียบร้อย เราไปเริ่มเรียนรู้ที่โจทย์ปัญหาในข้อถัดไปด้วยกันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาข้อถัดมานะคะ นักเรียนคะ นักเรียนอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาข้อนี้พร้อมคุณครูนะคะ น้ำปลาสามลิตรนำมาบรรจุใส่ขวดในปริมาณเท่ากัน ได้หกขวด คุณต้องการน้ำปลาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ขวด ต้องใช้น้ำปลากี่ลิตร โจทย์ปัญหานี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่ง คือสิ่งใดคะ ปริมาณน้ำปลาจำนวนขวดนั่นเองนะคะ โจทย์ปัญหากำหนดปริมาณสิ่งสองสิ่งให้อย่างไรคะนักเรียน ตอบพร้อมขุนด้วยนะคะ ให้อย่างไรคะขุน
กำหนดให้สามจำนวนครับ ปริมาณน้ำปลา น้ำปลาสามลิตร จำนวนขวด น้ำปลาสามลิตรบรรจุได้หกขวด กับน้ำปลากี่ลิตร ถึงจะบรรจุได้ยี่สิบเจ็ดขวดครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ช่วยขุนกันด้วยนะคะ ถ้าบรรจุหกขวด ปริมาณน้ำปลาเท่าๆกัน ใช้น้ำปลากี่ลิตรคะ
สามลิตรครับ
ถ้าบรรจุหนึ่งขวด จะใช้น้ำปลากี่ลิตรครับ
เศษสามส่วนหกลิตรครับ
ขุนต้องการน้ำปลา ยี่สิบเจ็ด ขวด ต้องใช้น้ำปลากี่ลิตร
ยี่สิบเจ็ดคูณเศษสามส่วนหกลิตรครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน เชื่อว่านักเรียนทุกคนตอบคำถามพร้อมขุนได้เช่นเดียวกัน เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคะ เราสามารถเขียนแสดงวิธีคิดได้ดังนี้นะคะ บรรจุน้ำปลาหกขวด ใช้น้ำปลาสามลิตร ถ้าบรรจุน้ำปลาหนึ่งขวด จะใช้น้ำปลาเศษสามส่วนหกลิตร ถ้าบรรจุน้ำปลา ยี่สิบเจ็ด ขวด จะใช้น้ำปลา ยี่สิบเจ็ด คูณเศษสามส่วนหก ผลคูณเท่ากับ สิบสามจุดห้า ลิตร ดังนั้นขุนต้องการบรรจุน้ำปลาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ขวด ต้องใช้น้ำปลา สิบสามจุดห้า ลิตรนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ นักเรียนทุกคนขุนด้วยนะคะ นักเรียนคะ อ่านโจทย์ปัญหานี้พร้อมคุณครูนะคะ ร้านค้าขายขนมห้าห่อราคา ยี่สิบบาท ใบบัวจ่ายเงินค่าขนม หกสิบบาท ได้รับขนมเท่าใดคะ โจทย์ปัญหานี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งคือสิ่งใดคะ จำนวนขนมกับจำนวนเงินนะคะ โจทย์กำหนดปริมาณของสิ่งสองสิ่ง ให้อย่างไรคะ ตอบคำถามนี้พร้อมใบบัวนะคะ ให้อย่างไรคะใบบัว
กำหนดให้สามจำนวนค่ะ จำนวนขนมให้ห้าห่อ และสิ่งที่ต้องการหาจำนวนเงิน ขนมห้าห่อจ่ายเงินยี่สิบบาท ขนมกี่ห่อถึงจ่ายเงินหกสิบบาทค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะใบบัว นักเรียนคะ นักเรียนช่วยใบบัวตอบคำถามต่อกันด้วยนะคะ คำถามแรกนะคะ จ่ายเงินซื้อขนม ยี่สิบบาท ได้รับขนมกี่ห่อคะ
ห้าห่อค่ะ
ถ้าจ่ายเงินซื้อขนม หนึ่งบาท จะได้รับขนมกี่ห่อคะ
เศษห้าส่วนยี่สิบห่อค่ะ
อีกหนึ่งคำถามนะคะ ใบบัวจ่ายเงินซื้อขนม หกสิบบาท จะได้รับขนมกี่ห่อคะ
หกสิบคูณเศษห้าส่วนยี่สิบห่อค่ะ
เยี่ยมมากค่ะใบบัว นักเรียนทุกคนตอบคำถามตรงกับใบบัวนะคะ เยี่ยมมากค่ะ เราไปดูการเขียนแสดงวิธีคิดพร้อมกันนะคะ การเขียนแสดงวิธีคิดนะคะนักเรียน จ่ายเงินซื้อขนม ยี่สิบบาท ได้รับขนม ห้าห่อ ถ้าจ่ายเงินซื้อขนม หนึ่งบาท จะได้รับขนมเศษห้าส่วนยี่สิบห่อ ถ้าจ่ายเงินซื้อขนม หกสิบบาท จะได้รับขนม หกสิบ คูณเศษห้าส่วนยี่สิบ ผลคูณเท่ากับ สิบห้าห่อ ดังนั้นใบบัวจ่ายเงินค่าขนม หกสิบบาท ได้รับขนม สิบห้าห่อนั่นเองนะคะ นักเรียนอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานี้พร้อมคุณครูด้วยนะคะ ถ้าคุณครูต้องการแจกสมุดให้นักเรียน โดยนักเรียนแต่ละคนจะได้รับสมุด หก เล่ม พร้อมดินสอ สี่ แท่ง เมื่อคุณครูแจกดินสอทั้งหมด สามสิบสอง แท่ง จะแจกสมุดทั้งหมดกี่เล่ม นักเรียนคะ นักเรียนกดหยุดพัก เพื่อตอบคำถามว่าโจทย์ปัญหานี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งคือสิ่งใด และโจทย์กำหนดปริมาณของสิ่งสองสิ่งให้อย่างไร จากนั้นเขียนแสดงวิธีคิดเพื่อหาคำตอบ เรียบร้อย นักเรียนมากดเล่นต่อเพื่อตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมคุณครูนะคะ นักเรียนสามารถตอบคำถามและเขียนแสดงวิธีคิดเรียบร้อย เรามาตรวจสอบไปพร้อมกันนะคะ โจทย์ปัญหานี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งคือสิ่งใดคะ จำนวนสมุด จำนวนดินสอ โจทย์กำหนด ปริมาณของสิ่งสองสิ่งให้อย่างไร กำหนดให้สามจำนวน เรามาดูนะคะ จำนวนสมุด จำนวนสมุดหกเล่ม และจำนวนสมุดที่นักเรียนต้องหา จำนวนดินสอ จำนวนดินสอสี่แท่ง และจำนวนดินสอสามสิบสองแท่งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะตรวจสอบวิธีคิด นักเรียนช่วยตอบคำถามคุณครูต่อไปนี้ด้วยนะคะ คุณครูเตรียมดินสอสี่แท่ง เตรียมสมุดเท่าใดคะ คุณคะ เตรียมเท่าไหร่คะ
หกเล่มครับ
ถ้าคุณครูเตรียมดินสอหนึ่งแท่ง จะเตรียมสมุดเท่าใดคะ ออมสินคะ
เศษหกส่วนสี่เล่มค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ คุณครูเตรียมดินสอสามสิบสองแท่ง เตรียมสมุดเท่าใดคะ แก้วตาค่ะ
สามสิบสองคูณเศษหกส่วนสี่เล่มค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนตรวจสอบวิธีคิดพร้อมคุณครูต่อไปนี้เลยนะคะ ครูเตรียมดินสอสี่แท่ง เตรียมสมุดหกเล่ม ถ้าครูเตรียมดินสอหนึ่งแท่ง จะเตรียมสมุดเศษหกส่วนสี่เล่ม ถ้าครูเตรียมดินสอ สามสิบสองแท่ง จะต้องเตรียมสมุดสามสิบสองคูณเศษหกส่วนสี่ผลคูณเท่ากับ สี่สิบแปดเล่ม ดังนั้นเมื่อครูเตรียมแจกดินสอทั้งหมดสามสิบสองแท่ง จะแจกสมุดทั้งหมดสี่สิบแปดเล่มนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ หลักการของเขานะคะในเรื่องของ โจทย์ปัญหาที่ใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบนะคะเด็กๆเราก็จะมีอยู่สามขั้นตอนหรือสามบรรทัดด้วยกันนะคะนั่นก็คือเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามโจทย์กำหนดนะคะโดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาไว้ทางขวามือนะคะเด็กๆบรรทัดที่สองค่ะหาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาโดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายเป็นหนึ่งหน่วย นะคะแล้วก็บรรทัดที่สามค่ะหาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาตามที่โจทย์ต้องการนะคะนั่นก็คือใช้หลักการเดียวกันกับหัวข้อหรือ อี พี ที่ผ่านๆมาที่คุณครูได้สอนนะคะนั่นคือ keyword สำคัญเลยในการที่เราจะแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะบัญญัติคืออะไรนะบัญญัติคือข้อกำหนดไตรก็คือสามนะคะยางก็คือบรรทัดหรือแปลง่ายๆนั่นก็คือข้อกำหนดสามบรรทัดของเขานั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมฝึกทักษะในวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูนะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะได้ฝึกทักษะโดย ทำสามข้อนี้นะคะ ลงในสมุดนะคะ ซึ่ง เป็นโจทย์ในหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆไม่ใช่แบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ จะอยู่ที่หน้า สิบสอง นะคะ มันก็จะมีอยู่หลายข้อด้วยกัน แต่คุณครูก็จะให้เด็กๆทำเพื่อเป็นการฝึกทักษะของตนเองเพียง สาม ข้อนะคะ ทำใส่สมุดนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ไม่ใช่เขียนโจทย์แล้วตอบนะลูก แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ก็คือวิธีทำสามบรรทัดนั่นแหละที่เราได้เรียนรู้จากตัวอย่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะ สรุปนะคะเด็กๆ การเขียนแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์อาจทำได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง เขียนความสัมพันธ์ ขออภัยค่ะ บรรทัดที่หนึ่ง เขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามโจทย์กำหนดให้ โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาไว้ทางขวามือนะคะเด็กๆ บรรทัดที่สองค่ะ หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวา โดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายเป็นหนึ่งหน่วยนะคะ และบรรทัดที่สามค่ะ หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาตามที่โจทย์ต้องการนะคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึก ทักษะเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ